มหาวิทยาลัยเอกชนสุดหรูย่านใจกลางเมือง หญิงสาวสวมกระโปรงเข้ารูปกับกระเป๋าแบรนด์ดังสะพายข้าง มือถือล่าสุดในมือ แต่งหน้าหวานฉ่ำ เดินเฉิดฉายผ่านกลุ่มเพื่อน ออนนี่ใช้ไอโฟนรุ่นใหม่แล้วหรอ กระเป๋านั้นใช่รุ่นที่ดาราถือกันใช่ไหม อิจฉาว่ะ ชาตินี้ฉันไม่มีวันได้ถือหรอก ออนนี่เพียงยิ้มมุมปาก ไม่พูดอะไร แต่ในแววตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ เธอชอบที่จะเป็นจุดศูนย์กลางของความอิจฉา เธอชอบที่คนอื่นอยากเป็นเหมือนเธอ ทุกเที่ยง เธอมักเลี้ยงเพื่อนด้วยอาหารแพงๆ บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างระดับพรีเมียม ไข่หอยเม่น ซูชิเนื้อวากิว ไอศกรีมโฮมเมด เธอทิปพนักงานด้วยรอยยิ้มเหมือนนางฟ้า เพื่อนล้อมหน้าล้อมหลัง เหมือนเธอเป็นคนพิเศษ แต่หลังเลิกเรียน ออนนี่ไม่ได้ขึ้นรถหรูแบบเพื่อน เธอเดินลึกเข้าไปในซอยแคบๆ จนถึงบ้านไม้โทรมหลังหนึ่ง ริมรางรถไฟ บ้านของเธอที่ซ่อนจากสายตาทุกคน ในบ้านหลังเล็กนั้น พ่อกำลังนั่งซ่อมเบาะวินมอเตอร์ไซค์เก่าๆ แม่กำลังนำผักใส่ถุง เตรียมไปขายตลาดเช้าพรุ่งนี้ พ่อพูดถาม ลูก พ่อถามจริงๆเถอะ ของพวกนั้นหนูเอาเงินจากไหนมาซื้อ ออนนี่ยิ้มกลบเกลื่อน พูดเสียงเรียบ ก็ของปลอมไงพ่อ ใครเขาเอาของจริงมาใส่เดินเรียนกัน เธอไม่สบตาใครก่อนจะเดินขึ้นห้อง และปิดประตูเงียบ ย้อนกลับไป ตอนเธอเรียนมัธยมในโรงเรียนวัด ออนนี่เป็นเด็กสาวหน้าตาดี แต่บ้านจน เพื่อนล้อเธอว่าลูกคนขับวิน แม่ขายผัก เพื่อนบางคนถึงขั้นพูดใส่หน้าเธอว่า เลิกเรียนแล้ว อย่าลืมมารับหนูที่วินนะจ๊ะ ออนนี่กลั้นน้ำตาเดินกลับบ้าน เธอสาบานกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมเป็นคนจน ไม่ยอมเป็นคนธรรมดาให้ใครมาดูถูกแบบนี้ หลังจบม.ปลาย เธอไม่เรียนต่อทันที เธอเลือกไปทำงานเอนในผับแห่งหนึ่ง ที่นั่นเธอได้พบกับเสี่ยใหญ่ ชายวัย 50 ต้นๆ แต่งตัวดีและมีเงิน เขาเสนอเงินให้เธอเดือนละ 50,000 บาท แลกกับการให้เธอเป็นผู้หญิงของเขาคนเดียว เธอยอม โดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เงินก้อนนั้นเปลี่ยนเธอจากเด็กหญิงในสลัมเป็นสาวสังคม เธอใช้ชีวิตหรูหราราวกับลูกเศรษฐี ของทุกอย่างต้องของจริง ต้องใหม่ ต้องเร็ว ต้องเหนือกว่าเพื่อน พ่อแม่ของเธอถามบ่อย ลูกได้ของพวกนี้มาจากไหน เธอก็ตอบซ้ำๆ ของปลอมแม่ มันปลอมทั้งหมดนั่นแหละ พวกเขาไม่รู้เลยว่า ลูกสาวต้องแลกศักดิ์ศรีเพื่อภาพลักษณ์แบบนี้แสดงต่อสังคม แม้ได้เงินเดือนละ 50,000 จากเสี่ยใหญ่ แต่ชีวิตของออนนี่ที่ใช้เพื่ออวด นั้นแพงเกินกว่าเงินจะพอ เธอใช้เงินราวกับเป็นลูกเจ้าของกิจการ ทุกอย่างต้องของจริง ต้องได้ก่อน ต้องเหนือกว่าเพื่อน แต่ตลอดเวลานั้น เธอไม่เคยให้เงินพ่อแม่เลย ปล่อยให้แม่ยังขายผัก พ่อขับวิน กลับบ้านเหนื่อยทุกวัน ออนนี่อยากได้คอนโดหรูใจกลางเมือง เธอจึงขอเงินก้อนใหญ่จากเสี่ยใหญ่ แต่เขาปฏิเสธเสียงแข็ง เสี่ยใหญ่พูดอย่างเฉยเมย หนูขอเยอะเกินไป เงินซื้อคอนโดหรู พี่เลี้ยงเด็กได้อีกตั้งหลายคนเลยนะ และจากนั้นไม่นาน เขาก็ไปรับเด็กสาวคนใหม่มาเลี้ยง หนีหายไม่ส่งเสียเธออีกต่อไป ออนนี่หัวใจแตกสลาย เธอไม่เหลืออะไร ความหวังพังไม่เป็นท่า แต่ไม่ยอมแพ้ เธอพยายามหาคนใหม่ แต่ยังไม่มีใครที่เธอพอใจ หรือรวยพอสำหรับเธอ เธอเปลี่ยนวิธีหาเงินใหม่ ออนนี่สร้าง account ในแอปไลฟ์สดชื่อดัง เปิดกลุ่มลับที่ใครเข้าชมต้องจ่าย เธอสวมโม่งดำปิดหน้า เสียงเปลี่ยน ลุคเปลี่ยน ไม่มีใครจำได้ว่าเธอคือใคร ยอดคนดูทะลุหลักล้านในเวลาไม่กี่เดือน เธอกลายเป็นตัวแม่ของสายไลฟ์สด มีทั้งคน support ติดตาม สนับสนุน และแน่นอนเงินไหลมาเป็นกระสอบ เธอซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านด้วยเงินสด โพสต์ลงโซเชียลเหมือนชีวิตที่ประสบความสำเร็จ บางวันอยากอวดก็แต่งตัวจัดเต็ม เดินผ่านซอยสลัมที่เคยอยู่อย่างเชิดหน้า แม้จะได้ยินเสียงซุบซิบจากคนแถวนั้น เธอก็ไม่สนใจ นั่น ลูกคนขายผักเหรอ คงได้ผัวรวยแน่เลย ดูแต่งตัวสิ ของแพงๆทั้งนั้น ในขณะที่พ่อแม่ยังขายของเหมือนเดิม และไม่เคยรู้ว่าเงินของลูกมาจากไหน ได้แต่เตือนว่าจะทำอะไรให้คิดถึงอนาคตตัวเอง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ออนนี่ เธอได้แต่ยิ้มรับฟัง แต่เธอก็ไม่พูดอะไร ทุกคนไม่รู้เลยว่าเธอกลายเป็นคนดังในโลกโซเชียล livestream กลางดึกใน rooftop bar สุดหรูในใจกลางเมืองแห่งหนึ่ง ออนนี่พบกับคีชายหนุ่มหน้าตาดี โปรไฟล์เลิศ เป็นหลานนักธุรกิจตระกูลดัง เขาหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็น คีพูดสายตาหวาน ผมดีใจที่ได้รู้จักคุณนะ ออนนี่ คุณดูเรียบหรู น่าค้นหา คุณทำงานอะไรครับ ออนนี่ หัวเราะเบาๆ สายตายั่วยวน บ้านฉันทำอสังหาเล็กๆ ค่ะ แต่ก็พออยู่ได้ เธอโกหกเขาแบบเต็มปาก ไม่แม้แต่จะลังเล และเธอก็เริ่มตกหลุมรักเขาจริง ๆ จนยอมปิดทุกช่องทางกลุ่มลับ ยุติทุกการไลฟ์และทุกความสัมพันธ์ลับๆกับผู้ชาย เธออยากจะเริ่มต้นใหม่ แบบผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรักและมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้ววันหนึ่ง เสี่ยใหญ่ติดต่อกลับมาอีกครั้ง เขารู้ว่าเธอมีแฟนใหม่ และกำลังจะสร้างครอบครัว เสี่ยพูดพร้อมหัวเราะเยาะ ถ้าเธอไม่กลับมา ฉันจะแฉทุกอย่าง ฉันมีคลิป มีแชท มีหลักฐานทั้งหมดว่า เธอเคยเป็นของฉัน เธอกลัวและยอมกลับไปหาเขาลับๆ เพื่อรักษาความลับไว้ให้เงียบ แต่เธอไม่รู้เลยว่า เสี่ยใหญ่วางแผนให้เธอท้อง เพื่อขัดขวางเส้นทางรักในครั้งนี้ หลายเดือนผ่านไป เธออาเจียนทุกเช้า และไปตรวจครรภ์พบว่าขึ้น 2 ขีด เธอตกใจแทบช็อก เธอพยายามปกปิด แต่เสี่ยใหญ่กลับเป็นฝ่ายมาเฉลยด้วยตัวเอง เสี่ยพูดพร้อมยิ้มมุมปาก เด็กในท้องของเธอ เป็นลูกของฉัน และเมียฉันอยากเลี้ยงลูกคนนี้ เพราะเธอไม่มีลูก ออนนี่เหมือนโดนฟ้าผ่า เธอเข้าใจทันทีว่าทุกอย่างเป็นแผนตั้งแต่ต้น และเธอไม่มีทางหนีอีกแล้ว เธอทำเป็นอาเจียนตอนเช้า ทำท่าเวียนหัว แล้วนำที่ตรวจครรภ์2 ขีดเดินไปหาคี ทำหน้าน้ำตาซึม แววตาแฝง ทั้งความกลัวและความหวัง ออนนี่พูดเสียงสั่น คี ฉันท้อง คีเบิกตากว้าง อึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนยิ้มอย่างยินดี เขาคว้ามือเธอ มากุมไว้แน่น คีพูดด้วยความดีใจ เธอไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะออนนี่ ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่าง เราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ออนนี่ก้มหน้า พยักหน้าเบาๆ น้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะกำลังโกหกได้สำเร็จ เมื่อหลอกแฟนได้สำเร็จ เธอวางแผนหนีจากทุกอย่าง เธอนัดเสี่ยใหญ่มาที่ม่านรูดในคืนที่ฝนตกหนัก เธอใส่ผงบางอย่างในเครื่องดื่มของเขา และแสร้งหัวเราะ พูดคุย เอาใจเขาเหมือนเดิม แต่หลังเขาออกจากโรงแรม ไม่นาน รถของเสี่ยใหญ่ก็เกิดอุบัติเหตุ เขาหัวใจวายขณะขับรถ พุ่งชนต้นไม้ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ออนนี่เมื่อได้ยินข่าว เพียงยิ้มบางๆ ต่อจากนี้จะไม่มีใครขวางฉันได้อีกแล้ว เธอพูดเบาๆ และยิ้มมุมปาก งานแต่งได้ถูกกำหนด และได้จัดเตรียมการอย่างเร่งรีบ และอีกไม่กี่วันก็จะมาถึง ออนนี่วางแผนทุกอย่างเรียบร้อย เพื่อนๆ ในมหาลัยร่วมแสดงความยินดี เธอหลอกทุกคนว่า ฉันท้องกับคี เขาจะรับผิดชอบ แต่แล้วความสุขของเธอก็มีได้ไม่กี่วันก่อนถึงวันแต่งงาน ข้อความจากบุคคลปริศนาก็ถูกส่งถึงคี คลิปกลุ่มลับที่เธอเคยไลฟ์ ข้อมูลว่าเธอเคยเป็นเด็กของเสี่ยใหญ่ แชทที่ระบุว่าลูกในท้องเป็นของเสี่ยไม่ใช่ลูกของเขา คีน้ำตาร่วง เขาตรงมาหาเธอทันที เปิดประตูเข้ามาอย่างแรง น้ำตาเขาไหลไม่หยุด มือถือในมือสั่น คีถือมือถือสั่นตะโกนพูดเสียงดัง ออนนี่ นี่เธอใช่ไหม คลิปนี้มันคือเธอ ออนนี่พูดอย่างตกใจ อะไรคี เธอพูดเรื่องอะไร เขายื่นมือถือให้เธอดู แชทกับเสี่ยใหญ่ รูปอัลตราซาวด์คลิปการโอนเงิน ทุกอย่างที่เธอพยายามปิด ถูกเปิดหมดแล้ว ออนนี่พยายามพูดโกหก ไม่ใช่ฉัน ฉันถูกใส่ร้ายคี คีพูดเสียงแข็ง ลูกในท้องเป็นของใคร ออนนี่ร้องไห้พุ่งไปกอด ของคุณ ฉันสาบาน ฉันรักคุณจริง ๆ คีพูดเสียงแข็งทั้งน้ำตา พอเถอะ ออนนี่ ครอบครัวผม เป็นครอบครัวที่มีหน้ามีตาทางสังคม ผมรับไม่ได้กับสิ่งที่คุณโกหก และอดีตของคุณที่ผ่านมา จบแค่นี้เถอะ คีเขาถอยออกจากอ้อมกอด มองเธอเหมือนคนแปลกหน้า เขาเดินออกจากห้อง ไม่พูดอะไรอีก ยกโทรศัพท์ขึ้น โทรหาพ่อแม่ พูดเพียงคำเดียวอย่างไร้เยื่อใย ยกเลิกงานแต่ง ออนนี่ได้ยินคำนี้ถึงกับทรุดตัวลงร้องไห้หนัก ความหวังพังทลายต่อหน้าต่อตา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอคาดหวัง ที่เธอทำมาในอดีต ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเธอเอง เธอโมโหและเสียใจมาก เรื่องราวมันช่างรวดเร็ว ความเจ็บปวดมันถาโถมเข้ามาโดยที่ไม่ทันตั้งตัว ไม่ถึง1วัน คลิปกลุ่มลับของออนนี่ถูกส่งต่อจากมือถือบุคคลปริศนา ไปยังพ่อแม่ของเขา ไปยังกลุ่มเพื่อนมหาวิทยาลัย และในที่สุดไปทั่วโซเชียล คนที่เคยอิจฉา แปลงร่างเป็นคนหัวเราะเยาะ คนที่เคยเชียร์ แปลงร่างเป็นคนแชร์คลิป แคปชั่นในกลุ่มไลน์มหาลัย ต่างพากันขุดคุ้ย ที่แท้ก็แค่เด็กเสี่ย เงินที่ใช้เลี้ยงเพื่อนมาจากตรงนี้เอง ออนนี่เปิดมือถือดูแต่ละข้อความ เหมือนค้อนตอกใส่หัว น้ำตาเธอไหลไม่หยุด มือสั่นจนโทรศัพท์ตกพื้น หมดกัน ภาพลักษณ์ไฮโซ สาวสวย บ้านรวยมันจบแล้ว บ้านที่เคยคิดว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตอนนี้เงียบจนเหมือนสุสาน รอบตัวเป็นของเจ้าสาวที่ยังไม่ได้แกะ กองเสื้อผ้าของคียังไม่ได้ซัก กองอยู่ตรงมุมห้อง เธอเก็บของน้อยนิดที่เหลือกลับไปบ้านไม้ท้ายซอย เดินผ่านสายตาคนในซอย ที่เคยซุบซิบนินทา วันนี้ทุกคนจ้องเธอด้วยสายตาที่รู้ความจริง แต่ไม่มีใครเข้ามาพูด มีแค่เสียงกระซิบตามหลัง นั่นไง คนที่เคยเชิดหน้า รวยเพราะเงินคนอื่น พ่อแม่ของคีบล็อกเธอทุกช่องทาง คีไม่รับสาย ไม่ตอบข้อความ เพื่อนมหาลัยทยอยออกจากกลุ่มแชทเธอทีละคน คืนหนึ่ง ขณะที่เธอนั่งกอดท้องอยู่ในบ้านไม้ โทรศัพท์ดังขึ้นเบอร์ที่ไม่รู้จัก เสียงหญิงเย็นชา ฉันเป็นคนส่งคลิปให้แฟนเธอเอง เพราะเธอทำลายครอบครัวฉันจนย่อยยับ เงินที่เธอใช้โชว์บนโซเชียล มันคือน้ำตาของฉันกับลูก ออนนี่พูดเสียงสั่น แต่เขาบอกฉันว่า คุณไม่มีลูก เมียเสี่ยหัวเราะเยาะ เธอยังเชื่อคำของผู้ชายมักมากคนนั้นจริงๆเหรอ เธอโง่หรือแค่โลภกันแน่ แต่ก็ดีที่เธอจัดการคนมักมากแบบนั้นให้หายจากโลกนี้ไป ออนนี่เสียงสั่น ใบหน้าตกใจ คุณรู้ทุกอย่างได้ยังไง ปลายสายตัดไป ทิ้งความเงียบที่หนาวเย็นไว้กับเธอ ออนนี่นั่งนิ่ง น้ำตาไหลเงียบ เสียงหัวเราะของตัวเองในไลฟ์สดวันเก่าๆ ก้องอยู่ในหัว ภาพแฟนหนุ่มเดินออกจากคอนโดซ้อนกับภาพ เสี่ยใหญ่หัวเราะเยาะก่อนจากไป เธอเอามือกุมท้องแน่น น้ำตาไหลเป็นสาย รู้สึกได้ถึงชีวิตที่อยู่ในท้อง และอนาคตที่ไม่มีใครชื่นชม เมื่อเส้นทางไฮโซ จบลงด้วยชื่อเสียงที่ย่อยยับ เธอตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตในแบบของเธอจริง ๆ ออนนี่นั่งอยู่ท่ามกลางเอกสารการขายทรัพย์สิน รถหรูที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จถูกขายไปแล้ว บ้านหรูที่ซื้อด้วยเงินสดถูกโอนให้คนอื่น เงินทั้งหมดที่เคยหามาได้ ถูกเธอเปลี่ยนเป็นเงินฝาก เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่กับลูกและพ่อแม่แบบเรียบง่าย ที่บ้านไม้ริมรางรถไฟหลังเดิม แม่ของเธอยังขายผักในตลาด พ่อยังขับวิน ทั้งสองไม่ได้สนใจกับเสียงซุบซิบของชาวบ้าน เพียงแต่บอกลูกสาวว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้เอง และให้ยอมรับในการกระทำที่ตัวเองทำลงไป แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ออนนี่กลับมาช่วยทำกับข้าว จัดของ เธอสวมผ้ากันเปื้อนเก่าๆ มือเลอะน้ำพริกน้ำปลา ไม่มีใครในซอยหัวเราะเยาะแล้ว มีแต่สายตาสงสารและนินทาที่เบาลง คนสวยคนนั้นกลับมาช่วยแม่แล้ว กรรมสนองเงินบาป อยากรวย แต่เลือกวิธีหาเงินในทางผิด พอมีเงินก็ใช้ชีวิตเหมือนสามล้อถูกหวย เสียงชาวบ้านนินทากันในท้ายซอย ทุกเช้า เธอมองดูลูกชายของเธอวิ่งเล่นในลานบ้าน พ่อกับแม่ช่วยเลี้ยง เธอเฝ้ามองลูกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความสำนึก เหมือนต้องการชดใช้ด้วยชีวิตใหม่ทั้งหมดที่เหลืออยู่ แต่ทุกคืนเมื่อทุกคนหลับ เมื่อบ้านไม้เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจ เธอมักสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เสียงรถไฟวิ่งผ่านทำให้ผ้าม่านสะบัดเบาๆ เธอเงยหน้ามองปลายเตียง และเห็นเงาดำของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่เงียบๆ เขาไม่พูด ไม่ขยับ แต่เงานั้นยืนอยู่ที่เดิมทุกคืน เหมือนจ้องมองเธอ ออนนี่กอดลูกแน่น หัวใจเต้นแรง น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพยายามหลับตา แต่ทุกครั้งที่ลืมตาเงาดำก็ยังอยู่ที่เดิม เหมือนวิญญาณของเสี่ยใหญ่ที่กลับมาอยู่กับเธอทุกคืนเพื่อย้ำเตือนว่าเวรกรรมยังไม่จบ